เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ออกงานได้คุยกับไมค์จริงๆคุยกับกล้องจริง
โอ้ล่าสุดก็น่าจะ สามสามเดือนสี่เดือนได้มั้งครับที่มีโอกาสได้เจอ พี่ๆเยอะๆแบบนี้
ๆอืม
ครับผม ก็คิดถึงครับคิดถึง
อืม
เต็มตัวมาเยอะไหมคะเพราะว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์มันก็ค่อนข้างที่จะแบบยังรุนแรงอยู่
เออเราเราจะเป็น save การเป็นการ save ตัวเองมากกว่าครับพยายามแบบ เออรักษาตัวเองให้ปลอดภัยมากที่สุดครับผมเพราะว่าเราก็ต้องทำทำงานอีกค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เป็นคนที่จะต้องมาพบปะพี่ๆหลายๆคนด้วยเราก็พยายามจะ save ให้ตัวเองปลอดภัยที่สุดด้วยครับ
อย่างนี้คือกับ swab ทุกวันเลยมั้ยเพราะเรามีงานเกือบทุกวัน
ทุกวัน
อยากรู้เลยมึง
ทุกวันที่มีงานครับ
เออเออเป็นยังไงบ้างกับโพรงจมูกของเรา
ก็ ก็อาจจะโพรงจมูกอักเสบก่อนเป็นโควิดครับ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาดูแลตัวเองยังไงอะคะ
อ๋อช่วงนี้ก็ถ้าถ้าวันไหนที่เราต้องออกไปข้างนอกนะครับเราก็พยายามจะล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์แบบเราจับอะไรมาปุ๊บ พี่พี่เดียที่เป็นช่างแต่งหน้าเขาก็จะเอาแอลกอฮอล์มาฉีดให้ผมล้างเลยผมก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดด้วยครับใส่แมสใส่อะไรด้วย
อ่ะแล้วถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำงานล่ะ
ไม่ได้ทำงานเราก็จะนอนอยู่ห้องครับก็จะเจอแต่อาซาเจอแต่อาซาทั้งวันเลยครับเป็นน้องแมวครับผม
อืมเรียกได้ว่าชีวิตเราก็อยู่กับอาซาตลอดเลย
ใช่ครับช่วงนี้ถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานก็คือจะมีแต่อาซาตื่นมาก็เจออาซาก่อนนอนก็เจออาซาครับ
อย่างอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาคือยังมีงานยังต้องออกไปทำงานเยอะแค่ไหน
ก็มีเรื่อยๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ เอ่อเลื่อนมาจากเดือนเดือนก่อนๆอะไรเงี้ยครับที่เขาปิดไม่ให้ไม่ให้ทำการถ่ายทำไปก็อาจจะเลื่อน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 มาเรื่อยๆครับก็ถ่ายงานค้างๆครับ
แต่เขายังมีมาตรการใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ทำตามมาตรการทุกอย่างเลยครับ
อย่างของการเองมีงานแบบว่าต้องเลื่อนหรือดองไว้หรืออะไรเนี่ยอยู่อะ
โอ้มีมีเยอะเลยครับมีเยอะเลยครับหลายงานที่จริงๆจะต้องถ่ายตั้งแต่เดือนเมษาก็มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายก็มีครับผมก็
เยอะไหมคะ
ถ้าอะไรๆดีขึ้นก็น่าจะได้ถ่ายแล้วก็ได้รับชมกันเร็วๆนี้ครับ
แต่ดูเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราก็เหมือนมีมีงานมีพรีเซนเตอร์เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ เยอะไหมครับไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เราก็ออนไลน์ออนไลน์ทุกสัปดาห์เลยนะ
เออเออ
<laughs> ก็ก็เออจริงๆเราก็ตามตามพี่เบสพี่เบิ้มอยู่แล้วครับเราก็เห็นให้พี่เบิ้มพี่เบสดูตามความเหมาะสมครับถ้าเกิดเขาโอเคเราก็โอเคครับ
อืมแสดงว่าก็ยังเจอแฟนคลับตลอดเวลาในการออนไลน์
ออนไลน์ก็มีบ้างครับ ส่วนใหญ่จะเจอเป็นในแบบ Twitter ครับผม เพราะว่าเราจะชอบเข้าไปส่องพวกแท็กแท็กของเราครับผมพอเข้าไปก็เจอพี่พี่แฟนคลับเขาแบบพิมพ์คิดถึงออกมาโพสต์ไอจีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างล่าสุดก็แฮชแท็กสิบสี่วันกับกลัฟหรือเปล่า
อืม
อ่าใช่ครับผมแล้วตอนนั้นมันเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่ ช่วงนั้นเขาล็อกล็อกดาวน์ใช่ไหมครับสิบสี่วันแล้วแบบเป็นวันที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยเราก็ไม่ได้เจอพี่พี่แฟนคลับด้วยเราก็เลยหากิจกรรมทำกันครับว่า เราจะทำอะไรให้เรารู้สึกให้พี่ๆแฟนคลับเขารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับเขาใน สิบสี่ วันที่แบบเขาเขาอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
เหมือนกับการใช้โซเชียลเพื่อที่แบบเชื่อมกับแฟนคลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำให้แบบหาหายคิดถึงแล้วกันทำให้หายคิดถึงกัน
อืมมันได้ผลเยอะไหมคะ
ก็ได้ผลนะครับ เพราะว่าในในคลิปแต่ละคลิปเราก็จะมีแบบใส่ใส่กิมมิคใส่ลูกเล่นใส่ตัวอักษรแบบในแต่ละคลิปไปด้วยแล้วก็ให้พี่ๆแฟนคลับเขามารวมเป็นคำเองครับผม
อืม
ค่ะเทคนิคนี้ไม่อยากให้แฟนคลับลืมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมอืมอืม
<laughs> หรือยังไงคะกาว
<laughs> อะไรนะครับ
เทคนิคนี้ทำให้แฟนคลับได้เห็นหน้าเราตลอดเวลาในโซเชียล
อ๋อใช่ครับพี่ๆแฟนคลับเขาเอาจริงๆพี่ๆแฟนคลับเขาก็คิดถึงเราทุกคนแหละครับ แต่ว่าเราก็ พยายามแบบเอออยากจะออกมาให้พี่ๆแฟนคลับเขาได้เห็นหน้าบ่อยที่สุดด้วยเขาจะได้แบบหายคิดถึงเรา
อืม อย่างเวลาเขาอ้อนบอกว่าอยากให้กลัฟลงรูปบ่อยๆเราจะมีเหตุผลยังไงเขาบ้าง
เอาจริงๆผมก็อยากลงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย มันก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยมีรูปด้วยครับ แล้วด้วยความแบบที่ตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยมีรูปลง <laughs> ครับผม
อืมอย่างแม้ช่วงโควิดที่ผ่านมาแม้คนอื่นเขาจะอยู่บ้านกันแต่กลัฟก็มีงานไลฟ์นู่นไลฟ์นี่แต่พรีเซนเตอร์เราก็หนาแน่นอยู่
ก็เรื่อยๆแล้วกันครับ ใช้คำว่าเรื่อยๆแล้วกันครับ
อืม
เท่าที่เท่าที่ที่เท่าที่เราดูตอนเนี้ยคือมันมีเยอะแค่ไหนอะคะ
โอ
กี่ตั้ว
อุ้ยถ้าจะเยอะเพราะนึกนาน
ให้ยืมมือพี่ไหมลูกน่าจะไม่พอ
กี่ตัวครับ ต้องต้องถามผู้จัดการครับวันนี้ผมก็
มาเออ
ก็น่าจะ
มากมากกว่าสิบตัวไหม
ประมาณสิบแล้วกันครับ
อืม
ประมาณสิบ
อืม
เรียกได้ว่าสถานการณ์ไม่ทำให้เราแบบว่าได้รับผลกระทบใด
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะครับที่ support กัน <laughs> อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆ ก็ต้องขอขอบคุณที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขาแบบคอย
เออ
support เราทำให้แบบพี่ๆแบรนด์ต่างๆเขาเห็นว่าเออพี่ๆแฟนคลับเราพร้อมจะ support เราเสมอด้วยครับ
อืม จริงๆเราก็เป็นมาทั้งทุกส่วนแล้วใช่ไหม
เหลือตอนนี้เหลือเหลือบน ช่วงหน้ามียังครับ
มีแล้วเป็นที่
ๆเออ
เราจะรูปคำทั้งตัวแล้วนะลูก
ตัวก็มีแล้ว เหลือเหลือขาไหมครับ ขายังไม่มีครับ
อ่ะ
เออแต่เออขายแล้วจะขายอะไรลูก
รองเท้าครับรองเท้า
อ๋อก็หยุดหยุดหายใจสิ
ถุงเท้า
อื
อันนี้คือสามารถติดต่อมาได้เลย
ม
ได้ครับผมติดต่อทางพี่เบสพี่เบิ้มได้เลยครับ ขึ้นเบอร์ได้ไหมครับ
อย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าตอนนี้เราเป็นแบบเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ได้แล้วไหม
โอ้ไม่ถึงเจ้าพ่อหรอกครับ ก็ เป็นเป็นน้องใหม่แล้วนะครับ เป็นน้องใหม่ เริ่มเริ่มรับพรีเซนเตอร์ครับ เป็นน้องใหม่ที่เริ่มรับพรีเซนเตอร์ครับผม
อืมกราฟถือว่ากราฟโชคดีมาอย่างหลายคนในช่วงนี้ลูกค้าบางคนอาจจะไม่อยากใช้เงินแต่เขาก็ยังใช้เราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็ รู้สึกรู้สึกโชคดีครับ ก็รู้สึกโชคดีแล้วก็ ดีใจที่แบบทางแบรนด์เขาเห็นว่าเรามีคุณสมบัติเหมาะกับแบรนด์เหมาะกับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาครับ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสครับ
จริงๆเรามีอ่าบริการหลังการขายยังไงคะทำให้ลูกค้าแบบติดอกติดใจใช้บริการแบรนด์
service service
อ๋อบริการหลังงานก็จะมีแบบ
ทางลูกค้าเองแล้วก็แฟนคลับเองอย่างเงี้ย
สมมุติแบบบางทีแบบผมไปไลฟ์ของที่เป็นแบบแบรนด์ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยครับหลังไลฟ์เราก็จะมีการแบบวิดีโอคอลกันมีคุยกับพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เทคนิคตรงนี้เราเราได้จากไหนคะกราฟ
อ๋อทางแบรนด์จัดให้ครับ